สลับมาติดตามความคืบหน้าความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐหลังโดนัลด์ทรัมป์ไปพบกับสีจิ้นผิงแล้วก็บรรลุข้อตกลงทางการค้านะคะล่าสุดรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐออกมาระบุว่าสหรัฐและจีนจะมีการกลับมาใช้ช่องทางติดต่อสื่อสารทางการทหารกันอีกครั้งแล้วก็ระบุว่าความสัมพันธ์ทั้งสองชาติไม่เคยดีแบบนี้มาก่อนค่ะพีท เฮกเซสนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐออกมาระบุขณะที่เยือนภารกิจเยือนเอเชียนะคะระบุว่าตัวเองได้หารือกับพลเรือเอกตงจินรัฐมนตรีว่าการกลาโหมของจีนเมื่อช่วงค่ำวานนี้เป็นการหารือนอกรอบระหว่างการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าสันติภาพเสถียรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองชาติที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งมีการเห็นพ้องกันที่จะดำเนินการตามช่องทางติดต่อทางการทหารอย่างจริงจังเพื่อลดความขัดแย้งและลดความตึงเครียดระหว่างทั้งสองประเทศด้วยเฮกเซตยังระบุด้วยว่าเขาได้คุยเรื่องนี้กับโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐซึ่งเห็นตรงกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนไม่เคยดีเท่านี้มาก่อนความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐมีขึ้นไม่นานหลังจากที่เขาเคยเรียกร้องให้ชาติอาเซียนยืนหยัดและเสริมสร้างกำลังทางทะเลของตัวเองเพื่อต่อต้านพฤติกรรมของจีนโดยเฉพาะการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่พิพาทซึ่งบ่อนทำลายความมั่นคงในทะเลจีนใต้ด้วยเฮกเซตระบุว่าสหรัฐแสวงหาสันติภาพไม่ใช่ความขัดแย้งแต่ต้องทำให้แน่ใจว่าจีนไม่ได้จะพยายามครอบงำอาเซียนหรือว่าชาติใด ประเด็นทะเลจีนใต้เป็นหนึ่งในประเด็นอ่อนไหวของอาเซียนนะคะเพราะจีนอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนกับหลายชาติอาทิฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลเซียบรูไนโดยเฉพาะฟิลิปปินส์หนึ่งในพันธมิตรหลักของจีนและสหรัฐ ฟิลิปปินส์เป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐที่ปะทะกับจีนในน่านน้ำพิพาทอยู่บ่อยครั้งด้วยล่าสุดเฮกเซตเดินทางต่อไปที่กรุงฮานอยของเวียดนามเตรียมเข้าหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเวียดนามอาทินายโตลึมเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามผู้นำของเวียดนามคือเรื่องเกื้องรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกลาโหมของเวียดนามท่ามกลางการเจรจาจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอาทิเครื่องบินขนส่งทางการทหารรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ที่ยังคงยืดเยื้ออยู่ค่ะ